เออ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ช่วงนี้ก็มกราคมนะฮะ โควิดกำลังระบาดหนักเลยนะครับตอนนี้ก็ห้าสิบสี่จังหวัดแล้วนะครับที่ผมอัดรายการอยู่นี่ก็ มกราคมนะฮะวันที่เท่าไหร่วะเนี่ยนะวันนี้วันนี้น่าจะวันที่หกอะนะวันที่หกหรือวันที่ห้าไม่รู้นะ มกราคมสองพัน สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ช่วงโควิดระบาดเลยอ่ะก็สู้ๆกันนะครับ หวังว่าเราคงจะผ่านไปได้ด้วยดี ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ หายใจไม่ออก เปิดซะหน่อย สวนสาธารณะนะครับตอนนี้ โล่งๆน่าจะเปิดได้ ก็ หลายๆท่านนะ คงจะดีขึ้นแล้วนะครับนะฮะคนที่ทำท่าผมนะหลายๆท่านคงจะดีขึ้นแล้วนะครับและหลายๆท่านก็หายแล้วนะครับ รู้ได้ไงรู้ได้จากคอมเมนต์เมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็มีคนลงคอมเมนต์เยอะเลยเนาะว่าหายแล้วนะครับก็ดีใจด้วยนะครับคนที่ทำแล้วหายนะดีใจด้วยส่วนคนที่ทำแล้วยังไม่หายทำต่อไปนะครับทำต่อไป ทำให้ถูกต้องนะครับทำต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดหลีกเลี่ยงการทำงานประจำวันที่ส่งผลให้เป็นได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับเช่นการนั่งนานยืนนานยกของหนักนะครับทำอะไรที่มันกระแทกนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็รักษาให้เต็มที่จะได้หายไวๆนะครับ ส่วนคนที่หายช้าก็คือคนที่ยังทำงานอยู่นะครับก็คือ เอ่อรักษาไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับมันก็หายช้านะครับเพราะว่าไองานที่ทำมันส่งผลให้เป็นนะครับเช่น นั่งอยู่ที่ออฟฟิศนานๆเนาะต้องทำงานด้วย บางคนก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยเอาเข้าไปอีกก็เป็นหนักนะครับบางคนก็ต้องยกของหนักๆนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ไงมันเป็นอาสัมมาอาชีพ ก็ต้องทำไปใช่ไหมแล้วก็ต้องรักษาไปด้วย หลายคนถามว่ากินยาได้ไหมกินยาด้วยแล้วก็ทำท่าของจ่าไปด้วยได้ไหมได้ครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลิกกินยาได้มันก็เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณทำท่าผมแล้วเนี่ยอาการปวดอาการชาลดลงแน่นอนนะครับขอให้ทำให้ถูกต้องนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทั้งท่านอนแล้วก็ท่ายืนนะครับ ครบชุดเลยนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ก็โชคดีสุดๆนะครับ ใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับอาการเหมือนผมแน่ๆนะครับแรกๆเลยนี่ก็คือปวดหลังแล้วครับปวดหลังนิดๆร้าวลงก้นนะฮะปวดในเบ้าก้นปวดในก้นกบพุ่งลงขาชาฝ่าเท้าประมาณนี้ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับจะประมาณนี้นะครับ เป็นหนักเข้าก็จะเดินได้ไม่ไกลครับเดินประมาณห้า หก เก้านั่งนั่งละปวด จะลุกเดินต่อไปตัวเอียงละตัวเริ่มเอียงนะฮะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย ว่าฉันเดินตัวเอียงผิดปกติเสียบุคลิกนะครับ จากนั้นก็จะมีอาการปวดและชาที่ทรมานนะครับ หนักที่สุดก็คือเริ่มเดินไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม เริ่มจะเดินไม่ได้แล้วนะครับพอเดินปวดทันทีครับต้องนั่งทั้งวันเลยครับและการนั่งทั้งวันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ได้ส่งผลดีให้กับเราเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับอาการหนักสุดขีดของผมก็คือนอนครับ นอนติดเตียง เพราะลุกก็เนี่ยลุกขึ้นมานั่งเงี้ยไม่ได้นะปวดเหมือนกับกระดูกสันหลังทิ่มลงไปแล้วพุ่งลงขาปวดอย่างรุนแรงนะครับ จึงต้องนอนหงายหรือนอนตะแคงนะครับเพราะมันปวดจริงๆนะปวดมากๆเลยนะครับ แม้กระทั่งตอนนอนก็ปวดแต่มันดีกว่านั่งนะครับก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างนั้นประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ จน จนแทบจะสิ้นหวังไปแล้วนะครับสุดท้ายก็หายครับเพราะมาออกกำลังกายท่านี้นะครับ ทำตามที่ผมสอนเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายหายได้นะครับแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ทุกคนจะเป็นเหมือนผมได้แน่นอนนะครับขอให้ ตั้งใจทำนะครับทำต่อไปอย่าไปฟังใครอย่าไปฟังใครนะฟังผมฟังผมอ่านคอมเมนต์เยอะๆฟังคนที่มาลงคอมเมนต์เยอะๆคนที่เขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอ่านเยอะๆครับจะมีหลายท่านนะท่านผู้ชมหลายท่าน ลงคอมเมนต์กันเต็มเลยนะใต้นี้ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายของจริงนะท่านผู้ชมไม่ได้ใช่หน้าม้าไม่ใช่คนที่จะมา support อะไรผมไม่มีครับผมไม่มีไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยนะครับผมทำรายการนี่ก็คือ ทำไปอย่างนั้นนะนะท่านผู้ชมไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองจ่ายค่ารักษาให้ผมไม่ต้องนะครับไม่ต้องเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ท้ายคลิปบ้างก็เช่นใครที่ชอบรายการผมเนี่ยสามารถสนับสนุนผมได้ หรือไม่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมก็นำไปพัฒนาช่องอันนั้นท้ายรายการผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับก็จะมีฮะคนที่แบบว่าเอออยากตอบแทนนะฮะว่าเออผมหายได้เพราะคุณจริงๆนะผมมีชีวิตใหม่เพราะคุณจริงๆ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอสนับสนุนรายการคุณนะบริจาคให้มานะครับผมก็เอาพัฒนาช่องของผมนะครับอันนั้นก็มีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่กำลังท้อแท้สุดๆเลยนะเกี่ยวกับอาการที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็ให้อดทนไว้นะครับอดทนไว้อย่าไปสิ้นหวังนะอย่าไปแบบถอดใจแล้วฉันเบื่อมากอะตื่นก็เจ็บ นอนก็เจ็บเจ็บทุกลมหายใจเจ็บทุกวินาทีฉันไปทำงานก็มีแต่คนหาว่าฉันออเซาะยกนู่นยกนี่หน่อยก็ไม่ได้ให้เดินไปนู่นนี่หน่อยก็ไม่ได้ปวดไปหมดมีแต่คนหาว่าฉันอะออเซาะสำออยคือเขาไม่รู้นะครับว่าเรานั้นปวดและทรมานมากแค่ไหนนะครับก็ปล่อยเข้าไปครับเรารู้อยู่แค่ตัวเราก็พอนะเราก็พยายามที่จะ รักษามันให้หายเท่านั้นเองนะครับก็อย่าลืมนะฮะ อย่าทำอะไรที่มันทำให้ส่งผลให้เป็นมากขึ้นที่ผมบอกไปนะครับนั่นคือนั่งนานยืนนานยกของหนักนะครับสามอย่างนี้นะครับมันสำคัญมากนะครับ และการที่ทำอะไรกระแทกกระแทกหยุดซะนะนะครับคนที่ชอบออกกำลังกายกระแทกนะชอบวิ่งเนี่ยหยุดนะฮะวิ่งเนี่ยหยุดเล่นบอลหยุดตะกร้อหยุดหยุดหมดนะครับ คุณหยุดแล้วคุณก็ออกกำลังกายท่าบริหารที่ผมบอกเนี่ยไปนะแต่คุณก็จะดีขึ้นนะครับ อ่ะมา คือไอ้ติดเตียงอ่ะติดเตียงสี่เดือนนะครับติดเตียงเพราะอะไรเพราะหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท เข้าใจไหมหลายคนไม่เข้าใจอ่ะนะไม่เข้าใจจริงๆว่าไอ้หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยทำไมต้องไปปวดขาทำไมต้อง ชาขาแล้วฉันก็ต้องไปนวดขาไปฝังเข็มไปทำอะไรสารพัดที่ขาไปดึงไปตอก มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ที่ขามันเป็นที่หลังแล้วส่งผลไปที่ขานะครับคือหมอนรองกระดูกเราเนี่ยมันเรียงกันเนี่ยมันหลายสิบข้อนะท่านผู้ชมนะฟังดีๆนะฟังให้เข้าใจแล้วค่อยนำไปทำนะครับแต่ละข้อเนี่ยมันมีวุ้นรองไว้นะครับเป็นวุ้นวุ้นวุ้นเรียกว่าหมอนรองกระดูกชาวบ้าน เรียกหมอนรองกระดูกแพทย์ก็เรียกหมอนรองกระดูกลักษณะเป็นวุ้นมันจะอยู่ตรงกลางกระดูกสันหลังเราทุกข้อเลยนะครับ แล้วมันก็มีหน้าที่จะให้กระดูกเราไม่ชนกันนะครับทำให้กระดูกเรานั้นโค้งงอได้นะครับวันดีคืนดีไอ้หมอนรองกระดูกตัวนี้แหละครับมันจะไหลออกไปครับมันไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท พอทับเส้นเลือดเลือดก็ไม่ไปเลี้ยงขา พอเลือดไม่ไปเลี้ยงขาก็เริ่มมีอาการชาชาที่ฝ่าเท้าชาที่ขาชาที่หน้าแข้งร้อนที่หน้าแข้งนั่นแหละเพราะเลือดมันไม่เดินนะครับ พอปล่อยนานไปขาจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็รีบทำให้คุณนั้นอาจจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามมานะครับเพราะมันทับเส้นเลือด ขณะเดียวกันมันก็มีเส้นประสาทอยู่ใกล้เส้นเลือดมันทับคู่กันถ้าทับเส้นประสาทก็จะมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกปวดทรมานปวดบอกใครไม่ได้ปวดอยากจะตายห่าไปเลยนะครับเพราะแบบมันปวดทั้งวันนะมันไม่ใช่ปวดแบบแป๊บหายแป๊บหายคนที่เป็นหนักๆนะปวดทุกวินาทีครับปวดทุกลมหายใจคุณอยากอยู่ไหมอย่างนั้นนะ คุณก็ต้องถอดใจแหละมันธรรมดาผมก็ถอดใจเหมือนกันนะครับแต่ผมก็สู้นะเอาจนหายจนได้นะครับ นั่นแหละคืออาการที่ผมบอกหมอนรองกระดูกทับเส้นเป็นอะไรที่ภัยมืดน่ากลัวนะครับหลายคนนี่ก็จบชีวิตตัวเองไปเพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆไม่มีวิธีรักษานะก็น่าสงสารนะถ้าอ่านข่าวบ่อยๆจะเจอนะครับ ผมเจอข่าว บ่อยมากสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็ปิดชีพตัวเองซะเลยนะครับพอรักษาไงก็ไม่หายมันทรมานจริงๆนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะ แย่ว่ะอ่ะ คราวนี้นะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเข้าใจแล้วหมอนรองกระดูกตัวนี้เองเป็นตัวปัญหามันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมันจึงทำให้เราปวดขาชาขาปวดหลังใช่ไหมไอ้หมอนตัวนี้แหละวิธีรักษาครับท่านผู้ชม เราจะต้องเอามันกลับมาให้ได้ครับมันกลับมาในเบ้าให้ได้ ก่อนที่จะทำท่านี้ไปให้หมอตรวจเสียก่อนนะว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่านะครับเป็นโรคอื่นผมไม่รู้นะครับกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกทับเส้นไม่รู้นะครับรู้แต่หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นที่เคยเป็นแล้วหายนะครับเพราะฉะนั้นไปให้หมอเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ชัดเจนนะครับท่านจะได้รู้ว่าท่านเป็นไหมเวลาท่านไปทำการเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ยท่านจะเห็นภาพเลยว่าไอ้กระดูกที่มันชิดกันเนี่ยมันไม่มีหมอนรองกระดูกแล้วนะครับเราจะเห็นเลยภาพเอ็กซเรย์โหกระดูกชิดกันเลยไม่เห็นหมอนละหมอนไม่ได้ไปไหนไม่ได้สลายไม่ได้แตกไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะครับมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทซึ่งอยู่ห่างกันไม่กี่มิลนั่นเองนะครับเราจะต้องง้างกระดูกออกครับกึบแล้วมันจะไหลกลับครับเพราะมันมีรากใยติดอยู่นะครับ มันกลับมาได้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปทำลายมันอย่าไปเอามันออกนะครับเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทำตามที่ผมสอนเดี๋ยวมันจะหายครับง้างกระดูกออกครับกึบแล้วกลับที่เดิมแน่นอนนะครับ โอเคไหมโอเคนะ ฝากไว้นะครับเอาละ สิ่งที่มันทำให้เราเป็นได้เนี่ยก็เพราะว่าเรานั่งนานยืนนานนะท่านผู้ชมนะ นั่งนานเกินครับยืนนานเกินครับวันละประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงติดต่อกันสักห้าปีหกปีเป็นแน่นอนจำไว้นะครับนั่งนานยืนนานเป็นนะครับทุกอาชีพไปสังเกตดูครับคุณนั่งนานไหมคุณยืนนานไหมคุณเป็นแน่ๆนะครับยกของหนักบ่อยๆก็เป็นนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทั้งหมด หกท่าด้วยกันนะครับเริ่มจากท่านอนห้าท่านะครับท่านอนห้าท่าเสร็จปุ๊บ <coughs> ท่านอนทำให้คุณบำบัดตัวเองได้เบาปวดเบาชา เวลาทำก่อนนอนตื่นเช้ามาก็จะสบายตัว ไม่นอนทรมานนะครับเพราะฉะนั้นท่านอนสำคัญ จบท่านอนเสร็จจะเป็นท่ารักษาก็คือท่ายืนทำนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยท่ายืนทำนะครับอ่ะมาดูท่านอนก่อนห้าท่านะครับท่าที่หนึ่งครับรวดเร็ว นี่ครับ <coughs> ชั้นสองนี้ ค้างไว้สามสิบวินาทีชั้นสองนี้ให้ได้ คนไม่เป็นทำอย่างนี้ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าคนเป็นหมอนรองกระดูกทำท่านี้แล้วแล้วก็ มีชักดิ้นชักงอนะครับทรมานและปวดมากนะครับอ้าวค้างไว้สามสิบวิพอครบสามสิบวิก็พอท่าที่หนึ่งนะครับพอก็พักก่อนนะพักไปเพราะมันเจ็บคนที่เป็นทำท่านี้จะเจ็บท่าที่สองครับ เอามือไว้ที่ประมาณศีรษะเนี่ยครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยให้สะดือพ้นพื้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ค้างไว้สามสิบวิท่านี้ทรมานกว่าท่าเมื่อกี้สองเท่านะครับอดทนทำให้ได้อย่ากั้นลมหายใจทุกท่าห้ามกั้นลมหายใจนะครับ ทำไว้ค้างไว้สามสิบวินาทีนะครับพอครบสามสิบวินาทีพอครับพักก่อนว่าท่านี้แม่งโคตรโหด มันปวดมันทรมานสำหรับคนที่เป็นนะครับ อุ้ยผมเป็นมาหมดละเอาละต่อไปท่าที่สามนะครับท่าที่สามสำคัญเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยทำท่าที่สามแล้วเนี่ยบางทีก็หายได้เลยนะครับ ท่าที่สามเนี่ย ช่วงนี้ผมจะอ้วนหน่อยนะเพราะว่าผมได้กินอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับติดโควิดอยู่บ้าน คือโควิดมันกระจายไงตัวผมก็ไม่ได้ติดนะแต่ว่าอยู่บ้านนะกินอย่างเดียวนะ อ้าวท่าที่สามครับ ยกเข่าขึ้นมา เอาไปไขว้ ข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงไปครับ พอพับเพียบเสร็จให้เขย่าเข่าครับ เขย่าประมาณสามสิบครั้งนะครับเขย่าไปสามสิบ เขย่าแบบนี้นะฮะแรกๆไม่ต้องทำแรงนะครับทำเบาๆไปก่อนเพราะมันเจ็บถ้าเราเก่งเมื่อไหร่เราทำแรงๆนะครับ ถ้าเขย่าไม่ไหวก็เอามือครับช่วยเขย่าครับ สามสิบครั้ง อย่ากั้นลมนะครับ ครบสามสิบพอนะครับก็ไปอีกข้างหนึ่งนะฮะ ข้างนี้บ้างอ้าวข้างไหนไขว้ ข้างนั้นก็พับเพียบลงนี่ครับ ก็เขย่าไปสามสิบครั้งมันจะดึงเส้นนะครับมันจะดึงกระดูกสันหลังให้ยืดออกด้วยนะครับเวลาทำมันจะทรมานหน่อยนะมันจะปวดมากแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย จะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าทำไมทำแล้วมันถึงเจ็บนะครับทำไปครบสามสิบพอ ครบสามสิบก็พอนะครับพอเอาละท่าที่สามผ่านไปนะครับ ท่าที่สี่สำคัญนะครับสำคัญสำคัญทุกท่านะครับ ให้เราไปนอนชิดเตียงครับหรือไม่ก็เอาเก้าอี้มานะครับแล้วก็เอาขาพาดเตียงหรือพาดเก้าอี้นั้นนะครับก็พาดไปครับโดยให้ช่วงนี้ชิดกับเตียงนะครับพอพาดเสร็จปุ๊บให้ใช้มือนะครับ ชิดติดกันนะนิ้วนี้นะแล้วก็ดันที่หน้าขาครับแขนสองข้างตรงดันออกงี้ฮะดันค้างไว้สามสิบวิ อย่ากั้นลมหายใจนะครับดันค้างไว้แล้วครับสามสิบวิดันแรงๆดันแรงๆครับ ค้างไว้สามสิบวิพอครับ ถ้าใครทำดันนี้แล้วลั่นนะโอ้สุดยอดนะครับ ท่าที่สี่ผ่านไปแล้วนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะดูท่าที่ห้านะครับ มันจะมีห้าท่า ท่าที่ห้าเริ่มลุกแล้วแต่จะลุกแค่ลุกคุกเข่า ท่านี้ถ้าใครเป็นเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับแล้วทำท่ายืนไม่ได้ให้ทำท่านี้นะครับมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับคนที่เป็นเข่าเสื่อมนะครับเอาละ เรานั่งคุกเข่าครับแล้วก็ใช้มือแบบเมื่อกี้ครับนิ้วชิดติดกันเอาสันแม่มือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในอุ้งมือดัน แขนจะตรงอย่างนี้สองข้างต้องตรงนะสองข้างตรงนี้นะจากนั้นยกก้นขึ้นจากส้นครับแล้วก็โยกงี้ฮะโยกไปสามสิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโยกไปเรื่อยๆนะครับแรกๆทำเบาๆ พอเก่งแล้วค่อยทำแรงๆนะครับโยกไปเรื่อยๆถ้ากระดูกสันหลังเคลื่อนเมื่อไหร่แล้วก็ใช้ได้นะอย่ากั้นลมหายใจนะผมเน้นสุดๆเลยนะว่าเรื่องอย่ากั้นลมหายใจหลายๆท่าน กั้นลมแล้วทำนะฮะก็ก็ก็รีบส่งข้อความโทรมาหาผมกัน เออผมก็บอกอย่ากั้นลมท่านก็ไม่เชื่อนะฮะเพราะว่า มันเจ็บอะเนาะเราก็ต้องเข้าใจคนเจ็บก่อนว่าจะว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้เขาเขาเชื่อผมอะแต่เขาไม่สามารถที่จะไม่กั้นนะฮะเพราะว่ามันเจ็บไงมนุษย์เราพอเจ็บมันก็กั้นเป็นเรื่องปกติเลยนะเจ็บปุ๊บกั้นจึ๊กเงี้ยมันก็หายยากเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกอย่ากั้นลมอย่ากั้นลมนะครับ ครบแล้วห้าท่าท่านผู้ชมห้าท่าเองใช้ระยะเวลาในการทำในห้าท่าไม่ถึงสิบนาทีนะครับไม่ถึงสิบนาทีเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดกับผมนะฮะว่าไม่มีเวลาทำสิบนาทีคุณต้องให้กับร่างกายคุณได้นะครับแค่สิบนาทีคุณต้องทำได้นะครับทำตอนไหนบ้าง คำถามที่ดีมากนะครับทำตอนไหนบ้าง ถ้าคนที่มีเวลาว่างจริงๆนะครับติดเตียงอยู่หรือว่ามีเวลาว่างสุดๆคุณทำไปเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลา นะครับห้าท่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆคุณก็ทำตอนที่คุณอยู่บ้านเช่นตอนคุณจะนอนทำซะตอนคุณตื่นนอนทำซะสักสองเวลาก็ได้นะครับ โอเคไหมครับเอาละต่อไปเป็นท่ายืน ท่ายืนคือท่ารักษาท่านผู้ชมซึ่งเป็นสำคัญมากๆถ้าใครทำท่ายืนได้เร็วก็จะมีโอกาสหายได้เร็วมากขึ้นนะครับมาดูกันนะครับท่ายืนอ่ะก่อนที่จะไปท่ายืนผมบอกก่อนนะว่า ท่าผมเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันเจ็บ ในเดือนแรกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม หลายท่านนะที่ฝึกท่าผมอยู่นะเดือนแรกจะเจ็บมากโคตรเจ็บเพราะฉะนั้น ไม่ต้องตกใจนะครับผมเพิ่มสว่างนะฮะแสงนะ ให้มันสว่างนะครับ คือในช่วงหนึ่งเดือนแรกท่านผู้ชมทำท่าผมทุกท่าเลยนะจะส่งอาการให้ท่านผู้ชมเจ็บมากขึ้น เหมือนแบบว่ามาผิดทางอ่ะเฮ้ยทำไมทำแล้วเจ็บมากขึ้นอักเสบมากขึ้นวะจะบอกให้นะที่มันเจ็บมากเพราะอะไรเพราะคุณไม่เคยทำมาก่อนเลยท่านี้พอคุณไปทำปุ๊บมันก็เหมือนกับการที่คุณไปออกกำลังกายใหม่ๆไปวิ่งใหม่ๆสักห้ารอบกลับมาบ้านระบมเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น <coughs> มันจะมีอาการเจ็บมากในเดือนแรกถ้าท่านผู้ชมฝึกไปทุกวันทุกวันทุกวันเข้าเดือนที่สองมันจะดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งคุณหายนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องพิมพ์มานะครับว่าโอ้เจ็บจังเลยทำไมทำแล้วเจ็บ ผมไม่ตอบแล้วนะคราวนี้เพราะว่าผมพูดทุกคลิปเลยว่าถ้าทำแล้วมันจะเจ็บมากขึ้นนะครับในเดือนแรกเดือนที่สองก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปเป็นท่ายืนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ท่ายืนสำคัญนะครับจับใจจับใจความฟังแล้วฟังดีๆนะแล้วก็ทำตามนะครับฟังให้จบก่อน ท่ายืนเราจะง้างกระดูกสันหลังออกนะครับเวลาใครทำสำเร็จท่ายืนจะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับดังกรึบ ดังเหมือนลูกระนาดแต่ถ้าแรกๆมันจะดังกึกก่อนเพราะว่ามันไม่ดังทุกข้อมันจะดังกึกถ้าโชคดีไปดังข้อที่เป็นที่มันไหลไปทับนะดังกึก มันก็ไหลกลับปุ๊บมันหายเลยนะครับแต่ถ้าโชคไม่ดีมันไม่ดังข้อที่เป็นสักทีมันก็ดังกึกกึกกึกใช่ไหม มันจะต้องดังแบบลูกระนาดครับดังกรึบคือมันแยกทุกข้อเลยกระดูกอ่ะมันแยกทุกข้อมันก็จะสุ่มเข้าครับ หายแต่การที่จะทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับอย่างน้อยก็สองเดือนสามเดือนบางคนสี่เดือนบางคนแปดเดือนบางทีบางคนเป็นปีนะกว่าจะได้ยินเพราะว่ามันอยู่ที่การจับเหลี่ยมครับเหมือนกับการหักนิ้วเป๊ะเลย มันอยู่ที่การจับเหลี่ยมว่าเราจะทำสำเร็จไหม ข้อสำคัญคืออย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับเนี่ยเวลาผมจะหักนิ้วถ้าผมเกร็งมันก็ไม่ดังนะถ้าผมไม่เกร็งนะ มันดังเพราะมันมีเหลี่ยมของมันเพราะฉะนั้นการจะทำให้มันดังได้ต้องฝึกทุกวันแล้วจับเหลี่ยมให้ได้นะครับเอามาดูกันนะทำไงนะ อ้าขาสี่สิบห้าองศานิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็เอาไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมนะฮะสันแม่มือไว้ที่ขอบเกงในส่วนมือดันหน้าขานะครับ จากนั้นท่านผู้ชมดูนะผมจะย่อเข่าลงไปก่อนนะแล้วก็ดันแขนทั้งสองข้างขึ้นเห็นไหมแขนซ้ายขวาผมตึงแล้วนะผมย่อเข่าอยู่นะ ท่านผู้ชมต้องทำแขนตึงให้ได้นะครับเอาละจากนั้นก็ทำเข่าตึงแล้วก้มตัวลงไปครับหนึ่ง สอง สาม จะอยู่ท่านี้นะครับพออยู่ท่านี้เสร็จปุ๊บให้โยกครับสามสิบครั้ง อย่ากั้นลมหายใจนะอย่ากั้นลมหายใจนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแรกๆทำเบาๆพอเก่งแล้วทำแรงๆโอเคไหม สามสิบครั้งนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาต้องทำให้ได้นะทำให้สำเร็จนะครับ คราวนี้ การทำท่าผมเนี่ยมันจะมีข้อทั้งหมดสามข้อท่านผู้ชมจะต้องทำสามข้อให้ได้นะครับข้อที่หนึ่งแขนต้องตรง แขนต้องตรง พอแรกๆจะทำแขนไม่ตรงนะข้อแรกอ่ะพอทำปุ๊บแขนมันจะงออย่างเงี้ยพอก้มไปแขนก็จะงอ แขนงอหมดเลยทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจนะครับ ค่อยๆฝึกเดี๋ยวมันจะตรงขึ้นตรงขึ้นนะครับก็คือวิธีทำให้มันตรงก็คือฝึกเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลารอบละสามสิบครั้งนะครับพอทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันจะตรงขึ้นในเดือนที่สองที่สามนะครับมันจะตรงเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงโอเคนะข้อที่สองครับอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งตัวนั่นเองอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นตัวเอ้ยถ้าท่านผู้ชมกั้นลมหายใจหรือเกร็งตัวเนี่ยมันจะไม่ดังครับกระดูกอ่ะแล้วมันจะส่งผลให้ท่านผู้ชมนั้นหน้ามืดแล้วก็ป่วยแล้วก็เป็นไข้ได้ถ้าท่านผู้ชมเกร็งเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นฝึกลมหายใจไว้สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆแล้วก็อย่าเกร็งอย่ากั้นแล้วก็ค่อยฝึกไปนะครับข้อที่สองนะอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อสุดท้ายครับข้อที่สาม ให้ทำแรงๆ ทำแรงๆครับ ทำแรงๆแต่ คุณจะทำแรงๆได้ก็ต่อเมื่อคุณผ่านข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็คือคุณมั่นใจละแขนตรงคุณมั่นใจแล้วคุณไม่กั้นลมหายใจข้อที่สามทำเลยครับอาจจะเดือนที่สองที่สามก็ได้นะครับทำให้แรงแรงแค่ไหนก็คือทำท่านี้แหละแล้วก็โยกให้แรงที่สุดนะครับ แรงที่สุดนะครับ รับรองโอกาสดังสูงนะครับอ่ะผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นิ้วชิดติดกันไว้ที่ขอบเกงในย่อเข่าลงไปดันแขนขึ้นสองข้างเห็นไหม จากนั้นเข่าตึงก้มแล้วทำสามสิบครั้งนะครับพอครบสามสิบครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บย่อเข่ากลับเวลาจะลุกนะย่อเข่ากลับไป แล้วดันตัวเองขึ้น อย่าลุกอย่างนี้นะฮะอย่าลุกขึ้นมาอย่างผมอย่างนี้นะครับ เจ็บนะฮะเพราะว่าผมหายแล้วผมทำได้แล้วท่านผู้ชมที่เป็นหนักๆอะทำค่อยๆย่อแล้วลุกขึ้นมานะครับ โอเคไหมโอเคนะ ต่อไปคือเทคนิคละเทคนิคทำให้แขนตรงไวนะครับผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าท่านผู้ชมผ้าขาวม้านะฮะ นำผ้าขาวม้ามาครับจากนั้นก็พันไปที่ก้นเป็นเทคนิคนะแต่จริงๆผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมใช้ผ้าขาวม้าเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดนะครับ อยากให้ใช้มือสดๆเลยมันจะหายง่ายนะครับผ้าขาวม้าเนี่ยผูกไว้อย่างนี้คาดก้นมา มัดข้างหน้าเห็นไหมเอามือครับจับผ้าขาวม้าไว้แน่นๆแล้วใช้อุ้งมือดันหน้าขาเหมือนเดิมคราวนี้แหละแขนเราจะตรงได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็จะมั่นคงขึ้นจะไม่ลื่นนะเวลาทำก็ทำได้สบายนะแต่มันจะให้ผลที่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผลที่ได้ประมาณแปดสิบฮะ พอเรารู้สึกว่าเราทำได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลิกใช้ผ้าขาวม้านะครับอย่าไปใช้มันนะฮะถ้าเกิดช่วงแรกๆอ่ะ มันก็ต้องใช้อะเนาะเพราะว่าเราอยากจะหายไวๆใช่ไหมเราอยากจะทำให้แขนตรงไวๆพูดผิด มันก็ต้องใช้ผ้าขาวม้านะครับ ถ้าใครไม่ใช้ได้เป็นดีนะฮะจะดีมากๆเลยนะครับถ้าใครไม่ใช้เนี่ย มันจะทำให้หายง่ายขึ้นนะครับ รายการผมมันก็อย่างเงี้ยท่านผู้ชม ผมก็จะทำรายการแบบนี้นะฮะ ซึ่งเนื้อหาสาระของผม เหมือนเดิม เหมือนเดิมซ้ำๆเหมือนเดิม ตอกย้ำให้ท่านผู้ชมจดจำและทำให้ได้ นะครับเนื้อหาสาระผม ที่สอดแทรกเข้ามาคืออะไรกำลังใจนะครับกำลังใจที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นมีความพยายาม ที่จะทำตัวเองนั้นให้หายนะครับใครที่ชอบรายการผมนะครับอยากจะสนับสนุนรายการผมนะครับ ก็เนี่ยครับหมายเลขบัญชีครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับ ได้ครับ สนับสนุนให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่โดเนทมาเป็นกำลังใจที่บริจาคกันมาครับขอบคุณมากๆนะครับผมจะเอาเงินจำนวนนี้นะไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆแล้วก็ ต้องได้ภาพและเสียงที่ดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะที่ ลงคอมเมนต์ให้โอ้โหอันนี้แหมขอกราบงามๆเลยนะเพราะว่าเขาเขาเขามีจิตใจที่ดีนะคนที่ทำแล้วหายคนที่ทำแล้วดีขึ้นนะเขามาลงคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าเขาทำแล้วดีขึ้นเขาทำแล้วหายเขาเป็นมามากเหลือเกินเขากินยามามากเหลือเกินนะครับแต่ในที่สุดเขามาทำแล้วเนี่ยมันดีขึ้นแล้วมันหาย คอมเมนต์เหล่านี้นะมันสร้างพลังและแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ที่เห็นนะพออ่านปุ๊บอ่านซ้ำๆอ่านซ้ำๆปุ๊บมันมีพลังใจครับว่าโอ้โหคนหายเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะมันเรื่องจริงเหรอวะทำไมมีคนทำแล้วหายกันเยอะและดีขึ้นขนาดนี้เราก็ต้องเป็นเหมือนคนในนั้นสินี่ไงครับมันเกิดพลังขึ้นมาเลยครับเขาก็อยากจะทำเพราะฉะนั้นคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วมาลงคอมเมนต์ให้นะผมขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านมีจิตใจที่ดีงามนะแล้วท่านก็จะได้บุญนะแน่นอนนะไม่อาจไม่ทางตรงก็ทางอ้อมท่านจะได้บุญแน่นอนนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะขยันทำอย่าขี้เกียจทำ ต้องขยันทำนะครับอย่าขี้เกียจเพราะหลายคนทำแล้วเจ็บ เจ็บก็ขี้เกียจขี้เกียจที่จะทำต่อนะเพราะมันเจ็บ มันไม่มีอะไรจะเสียผมพูดตรงๆนะ คุณไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณต้องสู้กับมันนะครับสิ่งที่ผมให้คุณไปอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับคุณไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับคุณทำอยู่บ้านได้เลยนะครับคุณยิ่งขยันเท่าไหร่คุณก็ใกล้หายที่สุดเท่านั้นนะครับ หลายๆท่านเนี่ย ยังชาที่ปลายเท้าอยู่ผมบอกเลยนั่นคืออาการสุดท้ายแล้วนะครับคนที่ทำแล้วดีขึ้นไม่กินยาแก้ปวดอีกต่อไปแล้วเดินได้แล้วทุกอย่างได้แล้วแต่มันยังมีอาการชาอยู่จ้ามันมีอาการชาที่ฝ่าเท้าอยู่อะทำไงดีมันคืออาการสุดท้ายครับไม่นานมันก็หายครับยิ่งถ้าเกิดชาปลายเท้านะยิ่งดีเลยนะฮะมันใกล้จะหายเต็มทนแล้วนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อีกคำถามหนึ่งฮะอันนี้คำถามก็สุดฮิตนะแต่เป็นคำถามที่ดีโคตรเลยนะเพราะว่าสำหรับ มันเป็นคำถามสำหรับคนที่หายแล้วครับเขาบอกว่าคือผมหนูดิฉันป้าลุงหายแล้วนะ ต้องทำต่อไหมเนี่ยจ่า ดีไหมอ่าคำถามดีนะฮะ ทำแต่ไม่ต้องทุกวันอาทิตย์หนึ่งฝึกประมาณสัก สองสาม วันพอนะครับคือทำให้จดจำคือบางทีเราหายแล้วนะท่านผู้ชมแล้วเราก็ไม่ทำมันเลยนะ คราวนี้แหละจะทำอีกทีไปเริ่มใหม่นะครับอ้าวคำถามคำตอบผมว่าทำอีกทีหมายความว่าไง มันมีโอกาสกลับมาเป็นอีกคนที่หายแล้วนะคือคุณอาจจะเผลอไปยกของหนักคุณอาจจะเผลอไปเล่นกีฬาที่ชอบแล้วแบบผิดท่าผิดทางก็แก๊ก หรือรถล้มกลับมาเป็นอีก คุณเผลอไปนั่งนานยืนนานไปทำงานประจำที่คุณเคยทำแล้วผมห้ามแต่คุณกลับไปทำมันอีกแล้วมันเป็นอีกเงี้ย ต้องกลับมาทำใหม่นะแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่เคยฝึกเลยอ่ะ ผ่านไปปีเงี้ยแล้วคุณกลับมาใหม่โอ้โหเอาเหอะลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นต้อง อาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ฝึกไว้สักวันสองวันกันลืมเหมือนกับหักนิ้วอ่ะเราก็หักไปเรื่อยๆใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราเราไม่หักมันเลยมาหักอีกทีเจ็บนะเจ็บนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ฝึกไงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งก็สักสองครั้งนะแล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านนะแต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันแล้วนะครับโอเคเนาะเราคนที่หายแล้วนะครับ อีกคำถามหนึ่งก็แล้วกันเนาะสุดฮิตเหมือนกันอันเนี้ยฮิตจริงๆนะฮะ ผ่าตัดแล้วทำได้ไหมเนี่ยอือหือ คือผ่าตัดแล้วทำได้ไหมเนี่ยคำถามสุดดีเลยนะครับแต่แต่ คนที่ผ่าตัดแล้วนะครับแล้วมีเหล็กอยู่ข้างใน ห้ามทำ นะครับเพราะผมไม่รู้นะผมไม่เคยผ่าตัดไงแต่ผมก็สันนิษฐานเอาแหละว่าถ้าเกิดมันมีเหล็กอยู่ข้างในแล้วเราไปดันแล้วยืดกระดูกออกเนี่ยเกิดมันเหล็กมันหลุดขึ้นมามันอาจจะเป็นอันตรายได้เนาะเพราะฉะนั้นคนที่มีเหล็กอยู่อย่าไปทำเลยครับเพราะผมไม่ทราบจริงๆนะแต่ถ้าคนรั้นแล้วไปทำแล้วดีขึ้นเนี่ย โทรมาบอกหน่อยนะคอมเมนต์มาบอกทีนะแต่ผมไม่อยากให้ทำผมกลัวนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นไงผมจะตอบในสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับส่วนคนที่ผ่าตัดแล้วไม่มีเหล็กทำได้ไหมทำได้ทำได้เลยเพราะในคอมเมนต์หลายคนนะฮะที่ผ่าตัดแล้วแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะโดยเฉพาะพลล่มป่าหวายโอ้โหนี้เยอะพลล่มป่าหวายขอบคุณนะทหารที่เกษียณไปแล้วทุกท่านนะครับที่เป็นพลล่มป่าหวายนะฮะ คือเขากระโดดร่มบ่อยครับท่านผู้ชมแล้วกระแทกกับพื้นบ่อยเป็นเป็นร้อยครั้งกระโดดหลายรอบนะครับ มันก็ส่งผลให้กระดูกสันหลังแล้วเคลื่อนนะครับแล้วหมอนรองกระดูกก็ไหลออกไปครับทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ และในสมัยนั้นในการผ่าตัดเนี่ยเขาจะไม่มีการใส่เหล็กไม่มีใส่เหล็กไทเทเนียมเพราะสมัยนั้นยังไม่มีนะครับยังไม่มีมีก็ได้แค่ผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นก็โชคดีไปครับที่ไม่ได้ใส่เหล็กเพราะว่ามันเป็นงบประมาณที่สูงเลยเนาะ ก็เลยผ่าตัดแล้วไม่ได้ใส่เหล็กกันสำหรับคนพลร่มป่าหวายนะครับหลายท่านนะที่ผมอ่านคอมเมนต์เจอนะคือไม่ได้ใส่เหล็กเลยสักคนเลยแล้วทำท่าผมเนี่ยดีขึ้นกลับมาทำสวนได้แล้วอ่าผมก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเกษียณไปแล้วไม่รู้ทำอะไรก็ทำสวนทำไร่ใช่ไหมอันนี้มาเป็นปุ๊บมันก็ไม่รู้ทำไงก็มาเจอคลิปไงก็เขาก็ลงคอมเมนต์ให้นะผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ พลร่มป่าหวายที่เกษียณไปกันแล้วนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับเอ่ยเอ่ยชื่อเลยเนาะเพราะว่าเขาเขาเขาหายจริงอะเนาะเขาพูดจริงอะผมก็พูดไปตามคอมเมนต์ที่เขาส่งมากันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เอาละถึงตรงนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่ออะไร เพื่อให้คลิปของผมเนี่ยมันมีคนเข้าไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรอะ subscribe ใช่ไหม subscribe จะได้มียอด sub เยอะๆนะครับพอมียอด sub เยอะๆเกิดอะไรขึ้นคลิปตัวนี้นะครับหรือรายการนี้มันจะเป็นรายการที่ยอดนิยมแล้วคนที่จะเข้าไปหาว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันหาง่ายครับพิมพ์คำว่าหมอนรองกระดูกเส้นขึ้นเลย นะฮะขึ้นเลยเขาก็โชคดีไปเพราะมันหาง่ายไม่ใช่ต้องมาดำดิ่งโอ้โหหาไม่เจอสักทีนะครับอันนี้มันก็ง่ายก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็พยายามจะลงคลิปวิดีโอเนี่ยอาทิตย์ละสักสามคลิปเนาะผมอยากจะลงสักสามคลิปเนาะก็คือหมอนรองกระดูกหลังหมอนรองกระดูกคอเข่าเสื่อมหัวไหล่เอ็นหัวไหล่ฉีกคือสิ่งที่พูดมาผมเป็นมาหมดแล้วไงแล้วผมหายแล้วผมจึงนำมาเผยแพร่นะครับ หมอนรองกระดูกคอนะครับเคลื่อนผมเป็นหมอนรองกระดูกคอนะครับไหลออกมาทับเส้นประสาทผมไม่เคยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะหลายคน เออวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าผมดูคลิปจ่ามาตั้งแต่ต้นยันจบจ่าบอกจ่าไม่เคยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมเอาก็ถูกต้องผมไม่เคยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมไม่เคยพูดเลยว่าผมเป็นนะครับ ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับคุณฟังไม่ดีนะคุณจับใจความไม่ได้เอง ผมไม่เคยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะเพราะฉะนั้นเข้าใจผมผิดนะผมไม่เคยเป็นนะผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับโอเคนะเคลียร์กันก่อนเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่เคยเป็นเสือกมาสอน เป็นสิครับเป็นแล้วหนักนะฮะปวดหัวมึนหัวปวดเบ้าตาปวดแขนบ้าไปแล้วโอเคเนาะโอเคนะแล้วก็ยังไงเสียนะครับผมก็อยากจะ ขออนุโมทนาครับ ทุกท่านเลยนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนี้ปกป้องรักษาประเทศไทยนะให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับที่อยู่ประจำประเทศไทยเรานะครับ พระพุทธชินราชนะครับศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับจะต้องปกป้องรักษาประเทศเราให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสู้ๆกันนะครับอย่าท้อนะครับสู้นะครับแล้วท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ